สวัสดีค่ะทุกๆคนมาถึง EP ที่ 76 แล้วนะคะสำหรับ EP นี้เป็นอุทยานแห่งชาติที่ 3 ของทริปปีใหม่ค่ะ โดยเราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติภูซางจังหวัดพะเยานั่นเองค่ะ เราเลือกนอนเป็นบ้านพักอุทยานนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศของอุทยานกันค่ะ อุทยานแห่งชาติภูซางตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข 1093 จากบริเวณอุทยานสามารถขับรถต่อขึ้นไปบริเวณภูชี้ฟ้าได้นะคะ ตอนแรกแพลก็ว่าจะไปเหมือนกันค่ะ แต่คิดว่าคนต้องเยอะแน่ๆเลย เลยเก็บไว้โอกาสหน้า แล้วค่อยมาใหม่ จะได้รีวิวสถานที่ได้แบบเต็มๆ โดยไม่ต้องติดคนมากนักนะคะ ตอนนี้เราเริ่มเข้าเขตอุทยานกันแล้วนะคะ สังเกตได้จากป้ายชื่อเลยค่ะ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ทำการอุทยานนะคะ เนื่องจากเราเลือกนอนเป็นบ้านพักเลยต้องเข้ามาลงทะเบียนบริเวณที่ทำการและรับกุญแจพร้อมมัดจำค่ากุญแจกันก่อนค่ะ ค่ามัดจำ200 บาทนะคะ ถึงแล้วเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านในได้เลยค่ะ ขับต่อมาจากบริเวณที่ทำการไม่ไกลมากนักนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นบริเวณที่จอดรถ ร้านอาหาร ห้องน้ำ และศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถ1นะคะ ค่าบริการรถยนต์ 30 บาท รถจักรยานยนต์ 20 บาทค่ะ ลานจอดรถ1จะอยู่ก่อนตัวน้ำตกภูซางนะคะ พอเราจอดรถเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดินข้ามสะพานไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปบนตรงแถวแถวร้านอาหารนะคะ เสร็จแล้วค่อยไปเดินข้ามถนนเพื่อไปตรงตัวบริเวณน้ำตกนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีร้านอาหารบริการอยู่นะคะ ก็จะเป็นพวกประเภทกาแฟชาไข่มุกเคฟญี่ปุ่นส้มตำอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็ถัดจากร้านอาหารมานะคะ จะมีบริเวณทางเข้าไปห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบ2อาคารแยกกันเลยนะคะ ด้านซ้ายเป็นของผู้ชายนะคะ แล้วก็ด้านขวาเป็นของผู้หญิงค่ะ
ภายในห้องน้ำนะคะ จะมีทั้งห้องอาบน้ำและห้องสุขาแบบชักโครกและนั่งยองเลยค่ะ
ถัดมาจากบริเวณห้องน้ำนะคะ จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ สามารถมาขอปั๊มตาประทับสมุดพาสปอร์ตอุทยานได้นะคะ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ด้านข้างของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ จะมีห้องน้ำสำหรับรถเข็นผู้พิการคนท้องและผู้สูงอายุอยู่ทั้งหมด2ห้องนะคะ แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นบริเวณร้านค้าสวัสดิการนะคะ ก็จะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งส้มตำยำแซ่บต่างๆนะคะ
จากบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ขับต่อไปที่ลานจอดรถ2กันค่ะ
พอเราขับเลยตรงน้ำตกทางด้านขวามือมานิดนึงนะคะ เราก็จะเจอบริเวณลานจอดรถ2นะคะ ก็คิดราคารถยนต์ 30 บาท รถจักรยานยนต์ 20 บาทนะคะ เสร็จแล้วก็ขับเข้าไปทางด้านในตรงลานปูนได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ทางดินตรงนี้นะคะ จะเป็นทางขึ้นไปบ้านพักอีก2หลังนะคะ จะเป็นแบบแอร์นะคะ ราคา 800 บาท
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นไปดูกันนะคะ
ก็จะสามารถขับรถขึ้นไปจนถึงตัวด้านข้างบ้านพักได้เลยนะคะ แต่แค่ว่าเป็นทางดินก็จะมีหลุมมีร่องนิดนึงนะคะ ก็ต้องขับระมัดระวังนิดนึง แต่อันนี้ที่มาคือหน้าหนาว ดินมันแห้ง ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นช่วงแบบที่มีฝนตกเนี่ย ทางมันจะเละมากไหมนะคะ
หลังทางซ้ายมือนี้นะคะ คือบ้านภูซาง 104 ค่ะ ส่วนหลังทางขวานะคะ จะเป็นบ้านภูซาง 105 ค่ะ ภายในก็จะเป็นเตียงเล็ก 2 เตียง มีทั้งแอร์และพัดลม มีห้องน้ำในตัว มีตู้เสื้อผ้าและโต๊ะรับแขกค่ะ ขับต่อมาทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นโซนลานกางเต็นท์และบ้านพักค่ะ
ก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นบ้านพักนะคะ เป็นแบบบ้านแฝด2หลังติดกันนะคะ หลังด้านขวานะคะ เป็นหลังที่เราเลือกพักจะชื่อว่าบ้านพักภูซาง 101/1 นะคะ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นบ้านพักภูซาง 101/2 นะคะ ทั้งสองหลังนี้จะราคา 500 บาท ถ้าเข้าพักวันธรรมดาจันทร์ถึงพฤหัสบดีที่ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จะลด 30% นะคะ ลดไป 150 บาท เหลืออยู่ที่ 350 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นมุมที่ว่าขับเข้ามาจากริมถนนนะคะ ด้านหน้าก็จะมีป้อมเจ้าหน้าที่อยู่ตอนกลางคืนจะมีเจ้าหน้าที่ประจำด้วยนะคะ
เข้าไปดูด้านในบ้านพักกันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอโต๊ะพร้อมเก้าอี้ มีโต๊ะวางของนะคะ แล้วก็มีชุดแก้วน้ำ ชุดแก้วชากาแฟ น้ำเปล่า กาต้มน้ำร้อน แล้วก็มีเป็นพวกตู้เย็น ถังขยะนะคะ ส่วนตรงมุมนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะ ภายในก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ห้อง ห้องแรกนะคะจะเป็นห้องอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยค่ะ ส่วนห้องที่ 2 และห้องที่ 3 จะเป็นห้องสุขาค่ะ แล้วก็ตรงมุมนี้นะคะจะเป็นห้องนอนค่ะ ภายในก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 เตียงค่ะ เป็นเตียงเล็กนะคะ แต่ละเตียงก็จะมีหมอนผ้าห่มและผ้าขนหนูไว้ให้ค่ะ แล้วก็จะมีพัดลมให้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกราวแขวนผ้าราวตากผ้าให้ค่ะ
แล้วก็ตรงมุมนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้าทางเข้ามาหน่อย จะเป็นบริเวณห้องน้ำสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นจุดทิ้งขยะไว้บริการนะคะ ส่วนห้องน้ำจะเป็นแบบอาคารเดียวแบ่งฝั่งชายและหญิงนะคะ ด้านซ้ายเป็นของผู้ชาย แล้วก็ด้านขวาเป็นของผู้หญิง ข้างหน้าก็มีพวกอ่างล้างมือมีกระจกนะคะ
ทั้งฝั่งผู้หญิงและฝั่งผู้ชายจะเหมือนกันนะคะ
จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวนะคะ 1 ห้อง ห้องอาบน้ำและสุขาในตัวนะคะ เป็นแบบชักโครก 4 ห้องค่ะ แล้วก็ห้องสุขาอย่างเดียวแบบชักโครกนะคะ 1 ห้องค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ก็จอดได้ค่อนข้างหลายคันอยู่นะคะสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะคะ แล้วก็ตรงอาคารที่เห็นด้านหน้านี้จะเป็น สำหรับไว้จัดประชุมจัดกิจกรรมต่างๆได้นะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสนามหญ้ากว้างๆนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยมีร่มเงาไม้ให้บังแดดเท่าไหร่นะคะ ด้านในก็จะอยู่ติดริมน้ำนะคะ ก็อย่างช่วงนี้ที่มาประมาณปลายเดือนธันวาก็รู้สึกเย็นๆหน่อยนะคะ เลยไม่แน่ใจว่ามันเย็นเพราะอยู่ริมน้ำหรือว่าเย็นเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายเดือนปลายปีแล้วอะนะคะ ก็คือ น้ำจะล้อมรอบลานกางเต็นท์ไว้นะคะ
หลังจากชมบรรยากาศทางด้านซ้ายของอุทยานไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะพามาชมบรรยากาศด้านขวาฝั่งน้ำตกกันบ้างค่ะ บริเวณฝั่งน้ำตกนะคะ จะมีร้านกาแฟร้านค้าสวัสดิการด้วยค่ะ ก็จะมีขายเป็นพวกเครื่องดื่มชงสด ขนมขบเคี้ยว และเครื่องดื่มสำเร็จรูปค่ะ
บรรยากาศบริเวณน้ำตกภูซางนะคะ ก็คือจะเป็น ลานหญ้านะคะ แล้วก็มีร่มเงาไม้ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ช่วยบังแดดให้ ก็สามารถนำอาหารเครื่องดื่มมานั่ง รับประทานหรือปิกนิกกัน ตามลานได้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะแพลจะมาเล่าข้อมูลของน้ำตกภูซางให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ น้ำตกภูซางนะคะ เกิดจากน้ำใต้ดินไหลผ่านชั้นหินร้อน ไหลออกจากบ่อที่เรียกว่าบ่อซับน้ำอุ่นค่ะ โดยตกลงสู่ผาหินปูนความสูงประมาณ 25 เมตร จนกลายเป็นน้ำตกอุ่นค่ะ ที่มีอุณหภูมิประมาณ 35 องศาเซลเซียส แล้วไหลรวมกับน้ำเปื่อยนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนต่อไปค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าไปเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติน้ำตกภูซางนะคะ เปิดเวลา 6 โมงเช้า ปิดเวลา 6 โมงเย็นนะคะ ก็จะคิดอัตราค่าบริการ ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาทนะคะ ชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 100 บาท เด็ก 50 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นผังแสดงเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติน้ำตกภูซางนะคะ จะเป็นทางเดินยกระดับและเส้นทางบนพื้นราบนะคะ แบบวงรอบ ระยะทางประมาณ 996 เมตรนะคะ ก็จะมีจุดเด่นที่สำคัญได้แก่ป่าพรุและบ่อน้ำอุ่น ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกภูซางค่ะ เส้นทางราบเดินสบายร่มรื่น ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเริ่มที่จะขึ้นเดินไปเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ช่วงแรกนี่ก็เป็นบันไดทางขึ้นค่อนข้างสูงอยู่นะคะ
จากตรงนี้นะคะ นาทีที่ 12.16 จนถึงนาทีที่ 16.33 นะคะ จะเป็นการรีวิวเส้นทางเดินและเล่าข้อมูลให้ฟังค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการดูบริเวณบ่อซับน้ำอุ่นเลยนะคะ ก็ให้กดข้ามไปเลยที่นาที 16.34 ค่ะ ช่วงแรกอาจจะเดินเหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นบันไดที่มีความสูงและชันติดต่อกันประมาณ 3 ช่วงค่ะ หมดช่วงที่เป็นบันไดแล้วค่ะ จากตรงนี้จะเริ่มเป็นทางเดินราบแล้วค่ะ เดินง่ายๆสบายๆได้แล้วค่ะ ระหว่างเดินชมบรรยากาศเส้นทางนะคะ ขออนุญาตเล่าข้อมูลให้ฟังคร่าวๆค่ะ ตามแนวเส้นทางศึกษาธรรมชาตินี้ จะประกอบด้วยระบบนิเวศของป่าไม้2ประเภทค่ะ คือป่าดงดิบแล้งและป่าพรุ โดยป่าดงดิบแล้งนะคะ เป็นป่าที่มีพันไม้ผสม ระหว่างไม้ผลัดใบและไม้ไม่ผลัดใบในสัดส่วนใกล้เคียงกันค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างหนาแน่น เรือนยอดของต้นไม้ในป่านี้จึงปกคลุมทั่วบริเวณ ทำให้อากาศเย็นสบายค่ะ พันไม้เด่นที่พบเป็นไม้ในวงยางเป็นส่วนใหญ่ เช่นตะเคียนหนู เคี่ยม คะนอง โดยปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดป่าชนิดนี้นะคะ คือฤดูกาลที่แบ่งแยกชัดเจน คือมีช่วงแล้งยาวนานต่อเนื่องอย่างน้อย 3 เดือน ดินค่อนข้างลึกและชื้น สามารถกักเก็บน้ำได้ดี มีปริมาณน้ำฝนไม่เกิน 1,200 มิลลิเมตร และไม่มีไฟป่ารบกวนค่ะ ส่วนป่าพรุเป็นป่าไม่ผลัดใบเช่นกัน แต่จะเกิดบริเวณที่มีน้ำท่วมขังตลอดปี ดินส่วนใหญ่เกิดจากการทับถมของซากพืชเป็นเวลานาน ลักษณะเฉพาะตัวเช่นนี้จึงเกิดเป็นสังคมพืชที่เรียกว่าป่าพุค่ะ ต้นไม้ที่ขึ้นในป่าชนิดนี้จะมีรากแก้วสั้น จึงต้องปรับตัวเป็นพิเศษเพื่อให้ยืนตัวอยู่ได้ โดยการพัฒนารากแขนงแผ่กว้าง มีรากค้ำยันโคน ต้นมีภูพร และมีรากหายใจ การย่อยสลายบนพื้นที่ป่าพุเป็นไปได้ช้ามาก เนื่องจากความเป็นกรดของน้ำที่ท่วมขังเป็นเวลานาน จึงสกัดกั้นการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ซากใบไม้ หรือเศษพืชที่ทับถมหนาโดยไม่สลายตัว ความหนาแน่นของต้นไม้ในป่าพรุที่นี่จะน้อยกว่าป่าดงดิบแล้งค่ะ ในช่วงแรกเรามีกล่าวถึงรากภูพรหรือรากมหัศจรรย์ไว้ด้วยใช่ไหมคะ แพรวก็จะขอมาขยายความเพิ่มให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ ต้นไม้ใหญ่ที่เราเห็นในภาพที่ขึ้นให้ดูนี้นะคะ คือต้นยวนผึ้ง แหลง ต้นผึ้ง หรือจะเรียกว่าต้นยวนก็ได้ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะที่แปลกตาและแตกต่างจากต้นไม้ทั่วไป ก็คือบริเวณโคนต้นนะคะ จะมีส่วนที่แผ่ขยายออกมา เราเรียกส่วนนี้นั่นเองค่ะว่าภูพร ซึ่งมีประโยชน์สำหรับต้นไม้ขนาดใหญ่ เพื่อช่วยในการเป็นฐานรับน้ำหนัก ไม่ให้ต้นไม้โอนเอียงหรือล้มได้ง่ายค่ะ และภูพรนะคะยังทำหน้าที่ดักเก็บเศษซากพืชซากสัตว์บนผิวดิน ที่จะย่อยสลายกลายเป็นแร่ธาตุให้กับต้นไม้ด้วยค่ะ น่าอัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมคะ ต้นไม้บางชนิดนะคะ มีภูพรสูงถึง 3 เมตรเลยค่ะ นับว่าเป็นตัวอย่างของการปรับตัวที่ดีในการเอาชีวิตรอด ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ภูพรจะพบได้ในไม้เนื้ออ่อนค่ะ ก็ขอจบเรื่องราวสำหรับความรู้ของสองป่าในเส้นทางและภูพรรากมหัศจรรย์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณบ่อซับน้ำอุ่นกันแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ จะพาไปฟังความลับจากใต้พิภพของน้ำพุร้อนกันค่ะ พุใต้น้ำเกิดจากน้ำฝนและน้ำผิวดินไหลลงสู่ใต้ดิน ตามรอยเลื่อนรอยแตกและรูพุนของหิน จนถึงความลึกระดับหนึ่งค่ะ เมื่อได้รับการถ่ายเทความร้อนแล้ว จะไหลกลับสู่ผิวโลกตามรอยแตกของหิน แล้วกลายเป็นจุดที่มีฟองอากาศลอยขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ดังเช่นที่เราเห็นได้ในบ่อซับน้ำอุ่นภูซางขณะนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงแค่จุดเล็กๆนี้ จะทำให้พวกเราได้อาบน้ำตกอุ่นภูซางตลอดปี บ่อแห่งนี้มีความลึกประมาณ 5 เมตร กว้างประมาณ 10 เมตรค่ะ อุณหภูมิประมาณ 35 องศาเซลเซียส จัดเป็นบ่อน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าร่างกายของมนุษย์ ดังนั้นเวลาที่เราเอามือจุ่มลงไปในบ่อน้ำนี้จึงไม่รู้สึกร้อนค่ะ เราได้ทำการทดสอบจุ่มมือลงไปด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ร้อนจริงๆด้วยค่ะ จากบริเวณบ่อซับน้ำอุ่นนะคะ เราสามารถเดินต่อไปเพื่อศึกษาธรรมชาติต่อได้ค่ะ ก็จะเดินวนเป็นวงกลมนะคะ ตามแผนผังที่เคยให้ดูในตอนแรก แล้วก็จะกลับออกไปตรงบริเวณซุ้มป้ายชื่อเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ที่เป็นจุดเริ่มทางเดินราบในตอนแรกนะคะ แต่ตอนที่เราไปมีการปรับปรุงเส้นทางอยู่นะคะ เลยต้องเดินย้อนกลับเส้นทางเดิมค่ะ สำหรับคนที่นอนบ้านพักก่อนกลับอย่าลืมเอากุญแจมาคืนและรับเงินมัดจำคืนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ